สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ พายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้เองนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นคำถามที่หลายคนถามกันมาเยอะมากเลยว่าฮาโกกับคือริโกนะคะ มันใช้ต่างกันยังไงนะคะ คลิปนี้เรามาเรียนรู้กัน มาดูตอนแรกเลยนะคะ อันแรกเลยคือคำว่าฮาโก ตรงนี้เผื่อใครสะกดคำศัพท์ไม่คล่องนะคะมาดูกันตัวนี้คือตัวฮีอึดนะคะจะออกเป็นเสียงฮอนกฮูกอันนี้คือสระอา พยางค์แรกอ่านว่าฮานะคะ ต่อไปนะคะตัวคียอกอยู่ตัวหลังเนี่ยเสียงจะก่อนไปทางเป็นกอไก่นะคะ แล้วก็นี่คือสระโอนั่นเอง ฉะนั้นคำนี้จะอ่านออกเสียงว่าฮาโก ฮาโก มีความหมายว่ากับ มีความหมายว่าและนั่นเองค่ะเราจะแปลว่ากับหรือว่าจะแปลว่าและเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริบทเลยนะว่าใครถนัดใช้แบบไหนนะคะ ตัวอย่างนะคะก็จะเป็นอาหารไทยกับอาหารเกาหลีคำว่ากับตรงนี้ค่ะ เราก็จะใช้ฮาโกน้องสาวกับน้องชายคำว่ากับตรงนี้เราก็จะใช้ฮาโก กระเป๋ากับรองเท้าก็กับตรงนี้นะคะ จะใช้ฮาโกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็เวลาที่เราใช้งานตัวฮาโกเนี่ยก็เป็นฮาโกแบบนี้เลย เอาฮาโกวางไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราจะแต่งประโยคเนี่ย pattern ของเขานะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้ขออนุญาตลบแล้วนะคำอ่านจะได้เห็นตอนเขียนชัดๆนะคะ pattern ของเขาเนี่ยก็จะเป็นคำนาม ตัวแรกนะคะ แล้วก็ใส่ฮาโกติดเข้าไปเลย แล้วก็ค่อยเป็นเว้นวรรคนิดนึงนะ แล้วก็ค่อยเป็นคำนามตัวที่2 อย่างเช่นเราบอกว่า ข้าว แล้วก็เป็นคำว่าฮาโกค่ะ ก็คือคำว่ากับติดมาอย่างนี้เลย แล้วก็อันนึงอาจเป็นคำว่าน้ำเว้นวรรคนะคะ เขียนแบบนี้นะใน pattern ภาษาเกาหลีนะคะ ฉะนั้นก็ตรงนี้จะเห็นว่าฮาโกเนี่ยเราจะใช้เชื่อมระหว่างคำนามกับคำนามเท่านั้นนะคะ โอเค ต่อไปคือริโกล่ะ ตรงนี้อ่านออกเสียงกันนิดนึงนะคะ ตัวคียอกอยู่พยางค์แรกเสียงออกเป็นคอควาย อันนี้คือสระอือนะคะ อ่านออกเสียงเป็นคือนั่นเอง ต่อไปตัวดีอึนค่ะ ตรงนี้ตัวดีอึนนะ ตัวดีอึนนะคะจะออกเป็นเสียงรอนะคะ รอแบบไม่กระดกลิ้นนะ จะเขียนเป็นรอเรือหรือรอลิงก็ได้แล้วแต่เราเลย อันนี้คือสระอีนะคะ แล้วก็ตัวคียอกนะคะ ถ้าอยู่พยางค์หลังที่ไม่ใช่อยู่แรกสุด มันจะออกเสียงไปทางกอไก่นะคะ แล้วก็อันนี้สระโอ ฉะนั้นก็จะออกเสียงว่าคือริโก คือริโก คือริโกนะคะ จะมี2ความหมายนะ จะมีความหมายว่าและก็ อีกความหมายหนึ่งก็คือแล้วก็นั่นเองนะคะ ถ้าและก็เนี่ยก็คือเหมือนใช้บอกว่าอันนี้และก็อันนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะ หรือว่าฉันทำงานเสร็จและก็จุดๆ แต่ว่าอันนี้จะอยู่ในแนวของความหมายแล้วก็มากกว่าก็คือบ่งบอกถึง ลำดับของการทำนะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะลองดูตัวอย่างประโยคนะคะ จะได้เห็นภาพมากขึ้น ตรงนี้ตัวอย่างประโยคบอกว่าวันนี้ฉันไปมหาวิทยาลัยและก็ไปคาเฟ่ด้วย ซึ่งตรงนี้ค่ะก็คือบ่งบอกของ2อย่างเนาะ ไปมหาลัยก่อนนะคะ และก็ไปมหาลัยและก็ไปคาเฟ่ด้วย ก็คือไป2ที่เลยตรงนี้เราสามารถเอาคือรีโกเข้าไปใช้ได้ คือรีโก ต่อไปฉันกลับบ้านแล้วก็นอนหลับตรงนี้ค่ะ คำว่าแล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถใช้คือรีโกได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นตรงนี้คือรีโกสามารถใช้ได้2แง่เลยนะคะ จะแปลว่าและก็ก็ได้หรือว่าแล้วก็ก็ได้ แล้วแต่บริบทที่เราเลือกใช้เลย คราวนี้เรียนละไป2อันแล้วมาดูความแตกต่างแยกความแตกต่างแบบนี้จะได้เห็นชัดๆ ดูอันแรกเลยนะคะ คือรีโก คือรีโกตรงนี้นะคะ เราจะใช้เชื่อมประโยคกับประโยค เช่นตัวอย่างบอกว่า저는 밥을 먹었어요. 그리고 물도 마셨어요. 저는ตรงนี้เดี๋ยวพายขอขยายนะคะ 저는ตรงนี้คือฉันนั่นเองค่ะ เป็นประธานมีตัวชี้มาชี้เพราะฉันเป็นประธาน ผับตรงนี้แปลว่าข้าวนะคะ เป็นกรรมมีตัวชี้กรรมมาชี้ 먹었어요ตรงนี้เป็นกริยานะคะ แปลว่ากินนั่นเอง ซึ่งมาจากกริยา먹다ตรงนี้เราผันเป็นรูปอดีตนะคะ แสดงว่าตรงนี้เป็นอดีตนะ แสดงว่ากินไปแล้ว เป็นอดีตนะคะ 저는 밥을 먹었어요. ฉันกินข้าวนะ คือริโก และก็คือริโก และก็จะเห็นว่าเนี้ยมันคือประโยคที่1 ให้ทุกคนมองตรงนี้นะคะ อันนี้มันคือประโยคที่1นะ แล้วก็อันนี้มันคือประโยคที่2 เอามาเชื่อมเพราะว่าความหมายมันไปด้วยกันนะคะ มุยตรงนี้แปลว่าน้ำ โดแปลว่าด้วย น้ำก็ด้วยนะ มาชอสซอยโย มาชอสซอยโย แปลว่าดื่มนะคะ มาจากกริยามาชีดานั่นเอง ฉะนั้นประโยคนี้จะเห็นว่าเขาก็จะเอาคือดีโกมาเชื่อมกับประโยคที่1กับประโยคที่2 แล้วมันก็มีความหมายไปในแง่เดียวกัน 저는 밥을 먹었어요 ฉันกินข้าว คือรีโก แล้วก็물도 마셨어요 แล้วก็ดื่มน้ำด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นฮาโกนะคะ เราจะใช้เชื่อมระหว่างคำนามกับคำนามเท่านั้นนะ ไม่สามารถเชื่อมประโยคได้ เชื่อมคำนามกับคำนามเท่านั้น ยกตัวอย่างประโยคดูตรงนี้นะคะ 밥하고 물 밥ตรงนี้แปลว่าข้าวค่ะ ฮาโกแปลว่ากับ 물แปลว่าน้ำ ข้าวกับน้ำเป็นคำนาม อันนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มคำนาม เป็นกลุ่มคำนามนะคะ ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะเอาไปเป็นกรรม เอาไปเป็นประธานได้หมดเลย สมมติว่าตรงก้อนกลุ่มคำนามตรงนี้ทุกคนจะเอาไปเป็นกรรม เราจะบอกว่าเราซื้อข้าวกับน้ำแล้วกันเนาะ เราบอกว่าเราเนี่ยนะ ซื้อข้าวกับน้ำ ข้าวกับน้ำตรงนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นกลุ่มก้อนของคำนามใช่ไหม ซึ่งเราซื้อข้าวกับน้ำอะแสดงว่ามันทำหน้าที่เป็นอะไรเอ่ย มันทำหน้าที่เป็นกรรมใช่ไหมคะ มันทำหน้าที่เป็นกรรม เราก็ต้องใส่ตัวชี้กรรมลงไปด้วย ฉะนั้นเวลาที่เราใส่ตัวชี้กรรมตรงกลุ่มก้อนเนี่ย ก็วางไว้ตรงคำนามตัวที่2เป็นมูรื่น พับพาโกมูรื่น ตรงนี้ก็คือข้าวกับน้ำทำหน้าที่เป็นกรรมและ แล้วกริยาในภาษาเกาหลีนะคะ เราก็จะไว้ท้ายประโยค ก็จะได้เป็นพับพาโกมูรื่นสายโอ ก็คือซื้อข้าวกับน้ำนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ข้าวกับน้ำตรงนี้ค่ะ มันก็กลายเป็นกลุ่มก้อนคำนาม เราจะเอามันไปทำเป็นแบบประธานก็ได้ เป็นกรรมก็ได้นะ แล้วแต่โครงสร้างประโยคของเรา ต่อไป 학교하고 도서관 학교นะคะ ก็คือโรงเรียน 학교ก็คือโรงเรียน ฮาโกแปลว่ากับนะคะ 도서관ก็คือห้องสมุดนั่นเอง ก็จะเป็น 학교하고 도서관 แปลว่าโรงเรียนกับห้องสมุดนะคะ ซึ่งตรงนี้คือคำนามตัวที่1 อันนี้คือคำนามตัวที่2เนาะ ตรงนี้เลยรวมกันเป็นกลุ่มคำนามนั่นเอง กลายเป็นกลุ่มคำนาม เอาคำนามมารวมกลุ่มกันนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสถานที่ก็ได้ สมมติว่าเราบอกว่าเราเนี่ยนะ ไปโรงเรียนกับห้องสมุดนะคะ ฉะนั้นโรงเรียนกับห้องสมุดตรงนี้กลายเป็นอะไรเอ่ย กลายเป็นสถานที่แล้วใช่ไหม ถ้าเป็นสถานที่ก็จะต้องใส่ตัวชี้สถานที่ที่ตรงนี้เราใช้ตัวชี้ A นะคะ ก็จะเป็น 학교하고 도서관이 แล้วก็คำว่าไปคือคำว่าขายอยู่ เสร็จแล้ว 학교하고 도서관에 가요 ก็คือไปโรงเรียนกับห้องสมุดก็สามารถใช้แบบนี้ได้ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ฮาโกในการเชื่อมคำนามกับคำนามนะคะ ก็ตรงนี้มันจะกลายเป็นกลุ่มก้อนคำนาม เราจะเอามันไปทำประธาน ไปเป็นกรรมหรือเป็นสถานที่ก็ได้ดูตามบริบทเลย ฉะนั้นข้อแรกนะคะ แยกแยะความต่างก็คือ คือรีโกจะใช้เชื่อมประโยคกับประโยค ฮาโกใช้เชื่อมคำนามกับคำนามนะ อันนี้คือข้อแรกนะคะ ซึ่งมันก็แยกชัดเจนเลยนะว่าคือริโกประโยคนะคะ ฮาโกคำนาม แบ่งไปเลยแบบนี้นะคะ คราวนี้มาดูกันความหมายที่2ที่พิเศษของคือริโกนะคะ คือมันสามารถใช้เชื่อมคำนามได้ด้วยเวลาที่เราต้องการพูดเป็นภาษาพูดอย่างเดียว ส่วนมากใช้พูดอย่างเดียวเหมือนแบบพูดอยู่แล้วก็คือริโกแล้วก็พูดต่ออย่างนี้นะคะ ตรงนี้บอกว่า우리 가족은 아빠 엄마 오빠 그리고 저예요 우리 가족นะคะ ก็คือครอบครัวของเรานะ พ่อแม่พี่ชาย และก็저예요แล้วก็ฉันค่ะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ฉันก็คือริโกตรงนี้ก็ยังสามารถใช้เชื่อมคำนามเวลาที่เราพูดแบบนี้ได้ด้วยนะ เวลาไปเจอจะได้ไม่งงนะคะ ฉันก็ในคลิปนี้นะคะ ก็มาทำความแตกต่างของคือริโกกับฮาโกให้ดูความแตกต่างเนี่ยก็มีแค่นี้เลยแบบหลักๆนะคะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับสิ่งที่เราเคยเรียนมาดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีหรือว่าสนใจสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ เราไว้เจอกันในคลิปหน้า หรือว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องไวยากรณ์ตัวไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างได้ เดี๋ยวไว้พายจะเอามาสอนนะคะ